สวัสดีค่ะ โทรจาก Dynasty นะคะ พอดีเห็นว่าลูกค้ากำลังมองหากระเบื้อง ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์เป็นกระเบื้องปูพื้นและบุผนังนะคะ ตอนนี้ช่างมีหน้างานอยู่ที่ตรงไหนเหรอคะ เรามีลวดลายให้เลือกมากมายค่ะ และตอนนี้ก็มี porcelain ด้วยนะคะ ค่ะ อยากจะเชิญชวนเข้ามาให้เลือกดูที่สาขาค่ะ ลูกค้าสะดวก add ไลน์ไหมคะ พอดีจะทางสาขาจะส่งรูปเข้าไปให้เลือกอะค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่งรูปภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมสวยนะเนี่ย ครับคุณแพมครับพอดีมีอ่าพนักงานเขาส่งอันนี้มาให้ดูครับอืมเป็นไงบ้างครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ คุณแพมที่มาจากโครงการใช่ไหมคะ เป็นเรื่องอะไรไหนเลยคะ เชิญทางนี้นะคะ
สนใจลายนี้อะค่ะ อันนี้เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะ อันนี้เป็นกระเบื้อง porcelain นะคะ ให้ผิวสัมผัสเหมือนจริงค่ะ เป็นกระเบื้องที่ นำเป็นลายนี้ค่ะทำให้เข้ากับลายนู้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นกระเบื้อง porcelain ค่ะทำให้ดูเสมือนจริง เอ่อสามารถรองรับน้ำหนักได้มากค่ะ ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโล แล้วก็ทนต่อการขีดข่วนค่ะ สามารถปูได้ทั้งภายในและภายนอก หน้ากระเบื้องเราพิมพ์จากมีนวัตกรรมจากประเทศอิตาลีนะคะทำให้สวยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ
มีของพอไหมคะ
มีของค่ะ สินค้าของเราผลิตจากในประเทศไม่ต้องรอของมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็เรามีสาขาให้บริการมากกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศ
ขอลายหนึ่งเลยค่ะ
เป็นลายนี้ปูผนังนะคะ แล้วก็เป็นลายนีออนเป็นปูพื้นนะคะ
ค่ะ
สมัครแล้วได้ส่วนลดอะไรบ้าง ได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์
Line and tel. oh nine eight two seven nine six five three three.